สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel ครับเป็นช่องที่มีเนื้อหา นะครับเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง ครับมื้อนี้ <coughs> เดินทางมาศึกษาสมุนไพร นะครับ มาพ้อ ต้นสมุนไพรต้นหนึ่งพี่น้อง นะครับ เป็นสมุนไพรที่ หายากที่สุด นะครับแล้วก็ เป็นยาค่อนข้าง ต้องศึกษาในการ สรรพคุณในการใส่อย่างละเอียดพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่มีอันตรายนะพี่น้องเนาะ ก็คือ ต้นนี้พี่น้อง นะครับ ต้อง ติดฉลากไว้เลยว่าเป็นยาอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือนี่พี่น้อง ต้นพระขรรค์ไชยศรีพะนะ ครับ บางถิ่นเพิ่นก็เอิ้นต้นหนาวเดือนห้าพี่น้อง หนาวเดือนห้า นะครับเพิ่น มีชื่อเรียกกันหลายอย่างพี่น้องแต่ท้องถิ่นของไผของมันนะครับ อาทิเช่นบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นต้นเขา เครือเขาเหลี่ยม นะครับแถวทางเหนือทางลำปางเพิ่นเอิ้นพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นต้นเถาวัลย์ปริง ลางหม่องก็เอิ้นต้นฝนแสนห่าพี่น้อง เนื่องจากใบของเรานี่มีลักษณะเป็นแบบนี้ พี่น้องก็เลยเอิ้นต้นฝนแสนห่า ขออนุญาตเด็ดเลย นี่พี่น้องลักษณะใบ ลักษณะไข่เม็ดฝนก็เลยเอิ้นฝนแสนห่าพะนะ ต้นเขาเหลี่ยมต้นเครือเขาเหลี่ยม เครือ เขาเหลี่ยม ก็หมายถึงว่า เถาของเราเป็นเหลี่ยมๆพี่น้องนี่ เป็นสี่เหลี่ยม นี่คือเถาอ่อนของเราเนาะพี่น้อง ซึ่ง เบ้ากับโปว่าหายากอยู่ในเขตนี้บ่มีเลยล่ะมีอยู่ ตามที่หาสมุนไพรมานี่ก็เห็นอยู่ตามที่ต้นพี่น้องเป็นต้นใหญ่ของเพิ่นแล้วก็บ่มีการกระจายพันธุ์ไปอีก เพราะว่าป่านี่ค่อนข้างที่เป็นป่าที่เขาเจ้าอนุรักษ์นะ เครือใหญ่ของเพิ่นพี่น้องมีลักษณะแบบนี้ นี่เครือใหญ่พี่น้อง สีขาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เครือ พระขรรค์ไชยศรีนะพี่น้องซึ่งมีชื่อเรียกสอง ชื่อ ตามตำรายา แพทย์แผนไทยเขาเจ้านะครับ ต้นพระขรรค์ไชยศรีหรือต้นหนาวเดือนห้านะครับ ลักษณะใบพี่น้อง ใบดกหนา นะครับ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าต้น ฝนแสนหา นะครับแถวพี่น้องทั้งจังหวัดเลย เพิ่นเอิ้นต้นผู้พ่อค้า นะครับ ลักษณะใบนี่คล้ายๆกับ แบบนี้พี่น้อง เป็นไม้เถาเลื่อยนะครับมีการกระจายพันธุ์ในแถบอินเดียแถบลาวแถบเมียนมาแถบไทยเวียดนาม นะครับมีการใช้สมุนไพร ได้ หลายส่วนพี่น้องเพราะว่าเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ในช่วงของการวิจัยสาร สกัดสารอยู่ นะครับ เข้าใจว่าพันธุ์นี้นะครับ หรือไอ้ยา หนาวเดือนห้า นี่นะครับหรือพระขรรค์ไชยศรีนี่นะพี่น้อง มีเข้าใจไปมี3สายพันธุ์ เพราะว่าชื่อว่าหนาวเดือนห้านี่นะครับมี การเอิ่นชื่อกันแล้วก็ ลักษณะ ที่มีความแตกต่างกันออกเป็นบางถิ่นลางหม่องเขาก็เอิ่น ต้นหนาวเดือนห้าคือกันแต่ว่าลักษณะอาจจะแตกต่างออกไปนิดนึงนะพี่น้อง พันธุ์แรกนะพี่น้องหนาวเดือนห้าที่ทางแพทย์แผนไทยเพิ่นเอิ่น ก็คือพันธุ์นี้ พระขรรค์ไชยศรีหรือหนาวเดือนห้า พันธุ์นี้พี่น้อง งาเป็นเหลี่ยม กิ่งเป็นเหลี่ยมเครือเป็นเหลี่ยม นี่พี่น้องเป็นเครือของเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เท้าแก่ที่เป็นลักษณะแบบนี้สีขาวนวล แล้วก็ เป็นลักษณะแบบที่พี่น้องเห็น นะครับ อีกพันหนึ่งก็คือ เป็น หนาวเดือนห้านะครับ ที่ บางท้องถิ่นเขาเจ้าเอิ่นต้น ช้าง สารซับมัน แถวนครศรีธรรมราชเพิ่นเอิ่นนะพี่น้อง ใส่เป็นตือเรียกทางการก็คือต้น ดังอีถก พันธุ์ที่3ก็คือต้นหนาวเดือนห้าคือกันแต่ว่ามี อยู่ในช่วงของการ ศึกษาอยู่พี่น้อง มีรายงานว่าพบมากที่สุดในจังหวัดหนองคายนะครับเป็นไม้รอเลื้อย มีการกระจายพันธุ์ ในแถบตะวันออกเฉียงใต้ของตะวันออกเฉียงใต้ของตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย นะครับ แล้วก็ภูฏานเมียนมาไทยเวียดนามกัมพูชา นะครับ3ชนิดนี้นะครับมีสาร ที่ บ่เคยพอในพืชชนิดใดนะครับก็คือสารที่สามารถรักษาโรคมะเร็ง ได้นะพี่น้องอยู่ในช่วงของการสกัดอยู่ในช่วงของการศึกษาอยู่ บ่าวกะโป๋ไปค้นพ้อข้อมูลก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้พี่น้องฮู้ว่า เป็น พืชที่มีสรรพคุณทางยาในการ รักษาโรคมะเร็งได้ นะครับเป็นใส่อยู่ในหลอดทดลองอยู่นั้นกำลังศึกษากันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับลักษณะต้นใหญ่ได้พี่น้องเครือใหญ่เติบอยู่ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้ว ครับซึ่งพออยู่3กอ กอหนึ่งก็อยู่นี่ ตามไปเบิ่งอีกกอหนึ่งพี่น้อง นี่ ในเขตนี้มีอยู่3กอพี่น้อง ลักษณะใบของมัน เขาสิเป็นเหลี่ยมพี่น้องพันธุ์ เขาหน่อยนี่ที่เป็นเหลี่ยมสีเขียวใหญ่มากกะที่สีขาวมนแบบคือพี่น้องเห็นนี่ เพิ่นกำลังสิเริ่ม บ่าวกะโป๋มาช่วงหนึ่งเห็นออกหน่วยอยู่ เป็นหน่วย มีดอกมีหน่วยอยู่ นะครับคาดว่าที่เป็นหน่วยประมาณสีแดงดอกสีเป็นช่อสีเหลืองจังไดเนี่ย มีสรรพคุณทางยาพี่น้อง เอาเรื่องสรรพคุณทางยาพี่น้องเบิ่งก่อน เพราะว่า จัดว่าเป็นยาอันตรายนะครับต้องควบคุมการใส่ขนาดของการใส่พี่น้อง ลักษณะเป็นไม้เลื้อย มีการกระจายพันธุ์ได้ดีในแถบ อินเดียลาวพม่าไทยเวียดนามนะครับ มีการใช้สมุนไพรได้หลายส่วนเช่นนะครับนำใบลำต้น แช่น้ำทา รักษาอาการชาตามมือตามเท้าคือยาใส่ภายนอกพี่น้อง เอาใบกับลำต้นหรือเถาเนี่ยไปแช่น้ำ แล้วก็มาทา รักษาอาการชาตามมือตามเท้าพะนะพี่น้อง แล้วก็ ใช้ทั้งห้านะครับ ต้นใบดอกเถาฮาก นะครับ ผสมกับ เปลือกตูมกาขาว ผักบุ้งรวม นะครับ ก็คือใส่ ทั้งห้าของต้นหนาวเดือนห้าหรือต้นพระขรรค์ไชยศรีนี่ ใช้ทั้งต้นนะครับ ผสมกับเปลือกตูมกากับผสมกับผักบุ้งรวม ต้มน้ำดื่มแก้โรคมะเร็งตับ นะครับ แต่ต้องใช้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับ และศึกษาให้ดี เนื่องจาก สมุนไพรตัวนี้เป็นยาอันตรายมากๆนะครับ ขีดเส้นใต้มากๆเด้อพี่น้องเด้อ หากใช้มากเกินไปจะทำให้เสียเหงื่อ จะทำให้เหงื่อออกมาก จนถึงกับเสียชีวิตได้ แพทย์ พื้นบ้านประเทศอินเดียนะครับ ใช้เป็นยาแก้หอบหืด และไอ นะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะพี่น้องอยู่ในช่วงของการศึกษานะครับอย่าใส่หลายเกินไปนะครับเพราะเป็นสมุนไพรที่ ใส่ขับเหงื่อขันรุนแรงไหมพี่น้อง เถามีรสเบื่อเมาเย็นนะครับ ขับเหงื่ออย่างแรง แก้ไข้ ลดไข้ ลดความร้อนนะครับใบ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามขอบขนาน นะครับพี่น้อง ปลายแหลมปลายแหลม แล้วก็โค่นกับแหลมน้ำลักษณะเป็นแบบ ใบรูปลิ่มขอบขนานบ่อยากพี่น้องหนาใบนี่ ด้านบนของใบนี่บ่มีขน ใบเรียบ มัน นะครับ ท้องใบก็สีอาจจางน้อยหนึ่งมีเส้นชัดเจนแต่ว่าบ่มีขนพี่น้อง ใบค่อนข้างหนา นี่คือ ต้นพระขรรค์ไชยศรีพนะพี่น้องซึ่งเป็นสมุนไพรแปลกๆนะครับหรือต้นหนาวเดือนห้าพนะพี่น้อง ใส่ได้ทั้งภายนอกและภายใน นะครับภายนอกก็เอาไปเอาใบเอาเถา นะครับไปแช่น้ำ แล้วก็นำเอา น้ำที่ได้จากการแช่นั้นไป ทาบริเวณมือบริเวณเท้าที่มันชา รักษาอาการชาตามมือตามเท้านะครับ สำหรับ <coughs> การใส่ การดื่มกินกับใส่ทั้งห้า ก็คือ ใช้ทั้งห้านะครับผสมเปลือกตูมกาขาว ผักบุ้งรวมนะครับพี่น้อง ต้มดื่มนะครับแก้อาการมะเร็ง มะเร็งตับมะเร็งเต้านม นะครับแต่ว่าต้องศึกษาให้ดีนะพี่น้องเด้อ นะครับเอามาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเพื่อสิได้ฮู้ ถึงรูปลักษณ์และสรรพคุณทางยาคร่าวๆของ ต้นพระขรรค์ไชยศรีพี่น้องผม ประมาณนี้เดี๋ยวในช่วงออกดอกออกผลที่ไทยพี่น้อง เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มานี่นะครับ ก่อนจากนะพี่น้อง ที่ไทยให้เห็นใบชัดๆของต้นพระขรรค์ไชยศรีหรือต้น หนาวเดือนห้า บ่าวกะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม